จังหวัดสมุทรปราการ จัดพิธีถวายราชสักการะสมเด็จพระนเรศวรมหาราช เนื่องในวันยุทธหัตถีประจำปี สองห้าหกหก เพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงกอบกู้เอกราชของชาติไทย ที่ศาลาประชาคมจังหวัดสมุทรปราการ นายศุภมิตร ชินศรี ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ เป็นประธานในพิธีถวายราชสักการะสมเด็จพระนเรศวรมหาราช เนื่องในวันยุทธหัตถีประจำปี สองห้าหกหก พร้อมกล่าวถวายราชสดุดี เพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชองค์วีรกษัตริย์ไทย และบูรพกษัตริย์ทุกพระองค์ตลอดจนเหล่าบรรดาบรรพบุรุษของไทยที่ได้สร้างวีรกรรมอันกล้าหาญสละเลือดเนื้อและชีวิตเพื่อปกป้องรักษาผืนแผ่นดินไทยไว้เป็นมรดกมาจนถึงทุกวันนี้ โดยมีข้าราชการตุลาการ อัยการทหารตำรวจหัวหน้าส่วนราชการ รวมทั้งตัวแทนจากส่วนราชการและคณะเหล่ากาชาดจังหวัดพ่อค้าประชาชนเข้าร่วมพิธี ทั้งนี้คณะรัฐมนตรีได้มีมติเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองห้าสี่แปด กำหนดให้วันที่ สิบแปด มกราคมของทุกปี เป็นวันสมเด็จพระนเรศวรมหาราช จังหวัดสมุทรปราการ จึงได้จัดทำพิธีถวายราชสักการะขึ้น เพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดี และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช วีรกษัตริย์นักรบที่มีพระปรีชาสามารถยิ่ง ทรงเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์แรกที่ทรงกอบกู้เอกราชให้ชาติไทย สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงทำศึกสงครามเพื่อเสริมสร้างความมั่นคงให้กับกรุงศรีอยุธยา ทรงกระทำยุทธหัตถีกับพระมหาอุปราชา เมื่อปีพุทธศักราช สองหนึ่งสามห้า พระเกียรติยศเลื่องลือไปทั่วสารทิศและเป็นเหตุผลสำคัญประการหนึ่ง ที่ทำให้ข้าศึกไม่กล้ารุกรานไทยอีกเป็นเวลากว่าร้อยปี
ขอกราบสวัสดีท่านผู้เกียรติทุกท่านนะครับที่เดินทางมาร่วม
ผู้เข้าร่วมพิธีทุกท่านค่ะที่ได้กรุณา
ทีมข่าว เอ อี ซี ที วี Channel รายงาน
Audio Jungle.